สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ จากคลิปนี้เนี่ย เราจะมาสาธิตการคั้นมะนาวกัน ขั้นตอนแรกก็คือเตรียม ที่กรองไว้ก่อน ใส่เข้าไป เอ๊ะคลิปที่แล้วสอนว่าไงนะ เอาแหลมๆเนี่ย เข้าไป เข้าล็อกให้ดังกึกเลย แล้วจะมีหัวคั้นอยู่สองแบบ หัวคั้นแหลมๆเนี่ยเอาไว้คั้นมะนาวนะครับ ส่วนอันเนี้ยเอาไว้คั้นส้ม โอเคเราก็มาสาธิตเริ่มสาธิตกันเลยดีกว่า กับเครื่องคั้นมะนาว มาร่า1268นี่ฮะทีมงานได้เตรียมมะนาวให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เราก็หยิบมาเลย จับให้แน่นๆนะครับ เราก็กดลงไป จับให้มั่นนะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้ำมะนาวคั้นจากเครื่อง มาร่า1268